ไหวไหมมาไฟ
ไหวจ้ะสารวัตร
อย่าไปเลยนะ ลูกเรายังเล็กอยู่นะคุณ นี่คุณจะทิ้งพวกเราได้ลงคอเหรอ
ปล่อยนะฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว
คุณ คุณ อย่าไปนะผมขอร้องอะคุณ
ฉันกำลังจะมีชีวิตใหม่ที่ดี กับคนที่ร่ำรวย ผู้ชายกระจอกอย่างคุณให้ฉันไม่ได้
แม่ แม่อย่าไปเลยนะ แม่
ปล่อยนะยศ น่ารำคาญทั้งพ่อทั้งลูก
แม่
อย่าตามมานะ ไม่งั้นฉันจะตีแกให้ตายเลย
แม่
มึงจำไว้นะไอ้ยศ ผู้หญิงทุกคนน่ะมันชั่ว มันเลว ไม่มีความจริงใจ เหมือนแม่ของแกไม่มีเพชร ชั่ว เลว แพทย์สยา มันสมควรตาย ตาย ตาย มึงอย่าให้กูเจอมึงได้ชั่ว เลว กูเจอมึงกูจะกระทืบมึง กูจะฆ่ามึง
พ่อ พ่อ
ได้ชุดใหม่แล้วเอาอะไรอีกดีนะ
อืม ได้ชุดแล้วเนี่ยก็คงต้องเป็นเครื่องประดับสวยๆหรูๆสักชุดดีไหมครับ พี่เคยเห็นร้านเพชรอยู่ใกล้ๆแถวนี้
พี่ใจดีกับมัดจังเลยค่ะ
ขึ้นรถนะครับไป เชิญจ้า
พี่ ทำไมวันนี้รีบกลับจังเลยล่ะคะ ไหนว่าจะพามัดไปเต้นรำที่ไนท์คลับไง
เออ เอาไว้วันหลังนะมัดเออพอดีพี่นึกได้ว่ามีธุระด่วน พี่ไปละ
เปลี่ยนใจกลับมาหามันแล้วใช่ไหมคะ ยศ เราเลิกกันแล้ว ยศจะมาที่นี่ทำไม มัดบอกยศว่าไง ว่ามันไม่มีวันกลับไปหานักเรียนตำรวจจนๆแบบยศหรอก ไปสิ อย่ามาให้มัดเห็นหน้าอีก
ผมจะมาหาคุณครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้าย
ผู้หญิงสวยทุกคนมันชั่ว แพทย์สยา สมควรตายตายไปซะ ตายไปดีแล้ว ตายไป